X-Max ตามคำขอร้องจากที่ผมโพสต์ไปในเฟซว่าเอา X-Max หรือว่า Forza ดี Center Group นะครับผมก็คือมาที่นี่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องรอสำหรับวัยรุ่นที่ใจร้อนใช่ไหมครับ สำหรับใคร
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะจ๊ะ
โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเงียนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับผม Champion Channel เช่นเคยนะทุกคนก็ไม่ได้แอคอาร์สมานตอกอะไรดอกทุกคนเห็นอะไรปะเนี่ย อยู่ศูนย์ยามาฮ่าดินะครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ บุ่งตาหลัวนะครับผมในเมืองโคราชนะครับผมก็คือมาทำอะไรวะ ไม่รู้ <laughs> นะครับผมก็คือวันนี้นะครับผมมาออก X-Max ตามคำขอร้องจากที่ผมโพสต์ไปในเฟซว่า เอา X-Max หรือว่า Forza ดี แต่ใจแม่งอยากได้ X-Max ไงทุกคนก็เลยต้องมาจัด X-Max นะทุกคนก็เดี๋ยวคือผมหาที่ที่แบบว่ามันไม่ต้องรอคือแม่งวัยรุ่นใจร้อนทุกคนเข้าใจปะ นะโอเคเดี๋ยวพาไปดูรถเรานะครับผมว่าผมจะออกสีอะไรนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ศูนย์ ยามาฮ่า ฟ้าใหม่นะครับผมฟ้าใหม่บึ่งตาหลัวนะครับผมนี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราพาไปดูรถเรากันครับผม นี่ครับผมก็มีรถให้เลือกเยอะมากนะครับผม นี่ เดี๋ยวพาไปดูว่าเอาสีอะไรก็โอ้ นี่ครับพี่เขากำลังเช็ครถให้ครับผมก็นี่ เดี๋ยวเราขับกลับบ้านแล้วทุกคนก็สวัสดีครับ <laughs> ก็ตอนนี้เราอยู่ศูนย์อะไรครับผม
ยามาฮ่าฟ้าใหม่เซ็นเตอร์กรุ๊ปครับ
ยามาฮ่าฟ้าใหม่เซ็นเตอร์กรุ๊ปนะครับผมก็คือมาที่นี่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องรอสำหรับวัยรุ่นที่ใจร้อนใช่ไหมครับ สำหรับใครที่ใจร้อนนะครับผมก็นี่เลยมาได้นะครับผมก็หรือว่าเข้าไปที่เพจเลยก็ได้นะครับผมยามาฮ่าฟ้าใหม่เซ็นเตอร์กรุ๊ปนะครับผมนี่ ก็เป็นยามาฮ่า X-Max นะครับผมก็สีเทาอ่ะครับผม ที่แรกว่าจะเอาสีแดงทุกคนแต่ว่าคือมันต้องรออีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่ารถบ้านเรามันเป็นสีแดงหมดใช่ไหมทุกคนก็ไม่ยากครับผมก็เดี๋ยวเราทำสีแดงอีกก็ได้ครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วแต่ว่าคือมันได้รถไงทุกคน นี่ครับก็ประมาณนี้ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมขับกลับบ้านเลยครับผม นี่ถามว่าขับเป็นไหมก็ขับเป็นเลยทุกคนแต่ระบบภายในรถยังไม่ค่อยรู้นะครับผมก็เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำอีกทีนะครับตอนนี้เขาก็เช็คแบบเช็คน้ำมันเครื่องเช็คพวกเติมน้ำมันให้เรียบร้อยเช็คคอมด้วยนะครับผม นี่เช็คแบบละเอียดเลยนะครับคือก่อนจะออกแบบว่าจะเอารถออกนี่เขาเช็คให้อย่างดีนะทุกคน ไม่ใช่แบบว่ามาเขาไม่เช็คอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านดีกว่าทุกคนเดี๋ยวก็นี่แหละ ตาที่สวยว่ะทุกคน โคตรโก้นะทุกคน ไม่ผิดหวังว่ะทุกคนผมขับรถอ้อมเมืองอยู่มา2 รอบนะทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดด้วยทุกคนก็แสดงว่ารถคันนี้มันจะเป็นของเรานะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอยู่บ้านนะครับผมว่าจะเป็นไงเดี๋ยวผมถ่ายดูอีกรอบนะครับผม ครับ
วิธีการใช้นะครับ
ครับ
นะ
อันนี้กุญแจ
ตัวนี้เป็นกุญแจฉุกเฉิน
กุญแจฉุกเฉิน
ใช้ไว้สำหรับผ่านรีโมทเนี่ยหรือว่าแบตเตอรี่หมด
อ๋อมันใช้รีโมทใช่ไหมครับ
ไม่สามารถจะเปิดเบาะ
อันนี้เปิดบอก
เปิดเบาะ ส่วนเมื่อกี้นี้ของอยู่ใต้เบาะ
ครับ
เวลาเปิด ก็จะมีจุดกลางอยู่ตรงนี้ครับ คือที่เปิดเบาะ เซฟข้างใน
นี่คือ
เซฟข้างในก็คือ ช่วยในการชะลอ เข้าโค้ง
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่ในออฟเนี่ยปิดแล้วมันจะ
เรา
ทำไมจะเปิดเบาะ
แบบมันจะเซฟไว้เข้าโค้ง
ล้อ ล้อไม่ถูกตัว เวลาที่ใช้
อ๋อ
ก็มีไฟสูงไฟต่ำ ไฟ
เป็นไงแม่เท่ไหม โคตรแอกโคตรแอกก็ทุกคน
ได้
นี่ครับ เอาดับเครื่องไงบ้างแม่อ๋อเดินเครื่องไม่เป็นเดินเครื่องไม่เป็นเดี๋ยว โอเคทุกคนก็เอาแตกซะเนาะ โอเคทุกคนก็ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เอ้ยรถลองว่ะแป๊บนึงยังลืมปิด ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะยังแบบออกมาใหม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยมีแต่ตังค์ยังไม่มีสมองนะทุกคนก็เป็น X-Max นะครับผมสีเทาไม่รู้ว่าเทาอะไรแบบเนี้ยเขาเรียกเทาอะไรเทาแลมโบไหม เป็นเทาดำๆนะ
ใช่ เอาบอล
ที่แรกว่าจะเอาสีแดงเลยทุกคนแต่สีแดงมันต้องรอวันพรุ่งนี้นะครับผมแต่ผมได้เลิกออกรถวันนี้นะผมก็เลยต้องเอาคันนี้มาเลยนะครับผมก็เดี๋ยวสีแดงไม่ยากแล้วก็เอาส่งมาทำนี่ผมมีที่ทำสีอยู่โรงสีซิ่งนะครับผมก็เดี๋ยวทำสีแดงแต่ทับไปสีนี้ไปก่อนเนาะทับที่นี่ไปก่อนแล้วก็นู่นแหละส่งงวดมดนู่นแหละนะครับผมก็ผมไม่ได้ไปสดมานะทุกคนก็แบบไปดาวมาเหมือนกันนะครับผมก็ถ้ากล้าเป็นเหนียได้ขี่แน่นอนทุกคน
อืม
นะเดี๋ยว พรุ่งนี้เอาไปแต่งเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปแต่งเลยไปเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนโช้คแต่ว่าท่อยังไม่เปลี่ยนนะครับผมก็น่าจะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรก่อนเดี๋ยวก็รอติดตามว่าผมจะทำอะไรนะครับผมแต่ว่าผมว่าจะ สั่งข่างจากพี่แบงค์ <laughs> ใครทักไปหาแกเพราะว่ารถแกข่างโคตรแรงเลยผมเห็นนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าจะไล่ข่างเองด้วยคันนี้โอ้ยทำเองเลยไม่ต้องให้ช่างแม็กทำเลยเดี๋ยวผมไล่ข่างเองเลยคันนี้เดี๋ยวรอชมนะทุกคนก็จะประมาณนี้ทุกคนก็ นั่นแหละไม่มีอะไรมากแม่มาครับมาดูใกล้ๆดิ นี่ ยังใช่ไม่ค่อยเป็นเลยไอ้ขับมาจาก ออกเลยเนี่ยขับมาจากศูนย์เลยมาดูแม่ขับมาเดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้ดูจักโลมาเมื่อกี้นี้ ทั้งขับมาทั้งหมด93 โลนะทุกคนเห็นไหม นี่93 โลออกจากศูนย์ใหม่ๆเลยนี่ไม่ได้แอกอะไรหรอกไม่มีตังค์แม่จักบาทนี่ตังค์ตัวเองล้วนๆความภูมิใจนะทุกคนก็สำหรับน้องๆหนูๆก็แบบถามว่าพี่ครับหาตังค์ยังไงเก็บตังค์นะครับผมก็เก็บตังค์มาแบบเป็นปีแล้วนะครับผมก็นั่นแหละก็เก็บหยอดมาเรื่อยหรือว่าใครมีกระปุกออมสินก็หยอดกระปุกออมสินมาเรื่อยนะเดี๋ยวก็มีเองนะทุกคน เห็นเขามีสักวันเราต้องมีพูดเด้คมก็มีนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปหน้าว่าผมจะพา X-Max คันนี้ไปทำอะไรแต่ผมคิดไว้ในหัวแล้วผมจะเอาไปป้ายยาคนแรกเลยช่างแม็ก เดี๋ยวค่อยป้ายยาผมจะป้ายยาไปทุกคนเลยใครที่เป็นพวกผมผมป้ายยาหมดเลยป้ายยาหมายถึงอะไรไปแบบเฮ้ยต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วอะไรเนี่ยฝากถึงพี่ป๊อกกี้ด้วยนะครับผมป๊อกกี้โคโนฮะน่ะแกบอกว่าแกจะจัด X-Max กับทุกคนทุกคนลองไปคอมเมนต์ในโพสต์แกบอกว่าแกจะจัด X-Max นะไปคอมเมนต์ว่าพี่ตอนไหนจะจัด X-Max ครับแล้วก็ช้างซิ่งนะครับผมก็ฝากไปคอมเมนต์ด้วยว่าตอนไหนจะจัด X-Max เขาบอกว่าเขาจะจัดอยู่นะทุกคนลองไปคอมเมนต์ดูนะครับว่าตอนไหนจะจัด X-Max ครับตอนไหนจะจัด X-Max ครับเราไปคอมเมนต์นะทุกคนโอเคไปเจอกันคลิปหน้าทุกคนก็อย่าลืมแอคเข้าไปลิงก์เกมตรงนี้เลยนะฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องผมด้วยก็ขอบคุณทุกคนนะครับถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มี X-Max ในวันนี้ บ๊ายบาย see you again tomorrow goodbye เจ้ากูไปเจอกันทุกคน วู้